ฮัลโหลสวัสดีครับผม มาผึ้งอีกเช่นเคยครับวันนี้อยู่บนต้นโพครับผม นี่ครับ ยาวมาถึงที่ผม นั่งนี่เลยนะเนี่ย ดูดิครับถึงขาผมเลยเนี่ย โอ้นี่คือน้ำรอบสองนะครับรอบแรกนู่นครับรอยปาก นี่แค่รอบสองนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับผม ลามคอนไป น้ำสองหัวนะนี่ โอ้ใช้ได้เลยครับหน้านี้น้ำดีทุกหลังเลยนะครับผม นะ ใหญ่ครับเนี่ยถึงนี่เลย โอเค นะครับผม คืนนี้ก็จะมาตัดนะครับรังนี้นะฮะ รอบสองนะครับผม อ่ะขอตัดก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับผม